สวัสดีครับ นี่วันนี้เราได้ของที่ระลึกจาก Dex และ Kid and Kids นะครับอ่าซึ่งจะเป็นของที่ระลึกในงานฉลองครบรอบ สิบ ปี ครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะของ Card Fight Vanguard ในงาน Vanguard ten Years Anniversary Regional สองพันยี่สิบสาม ภายในงานจะพบกับนิทรรศการภาพวาดจากเหล่า fighter ทั่วประเทศ บูธเกม บูธถ่ายรูป พร้อมรับการ์ด Quick Shield รูปครบรอบ สิบ ปี บูธขายสินค้าสุด limited ทั้งเสื้อและสุดท้ายก็กล่องใส่การ์ดลายผลงานเจ้าที่ The Series ของนักวาดชื่อดังจอร์จแปดริ้ว พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษและกิจกรรมอื่นๆอีกเพียบเลยครับ สำหรับรายละเอียดของที่จะรับภายในงานนะครับ ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านจะได้รับการ์ด Blaster Blade ปั๊มทองครบรอบ สิบ ปี ยูนิตในตำนานที่ครองใจผู้เล่นมาอย่างยาวนาน พวงกุญแจครบรอบ สิบ ปี Deck Holder หรือว่ากล่องใส่การ์ดนะครับลายพิเศษที่รวบรวมพระเอกของแต่ละยุคสมัยของการ์ดเกม Vanguard ตั้งแต่ Vanguard ภาคแรก ภาค G และภาคชิเนมอน และยังมีสินค้าพิเศษที่จำหน่ายภายในงานด้วยนะครับ ก็จะมี Deck Holder กล่องใส่การ์ด ยูนิตร่างสุดยอดของตัวพระเอกภาคแรกที่เป็นการรวมร่างระหว่างแสงและเงา จนออกมาเป็นสุดยอดยูนิตที่เรียกว่า Majesty Lord Blaster ถูกนำมาทำเป็นกล่องใส่การ์ดที่ขายเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะ และยังมี Vanguard สิบ ปี X จอร์จแปดริ้ว เป็นกล่องใส่การ์ดลายผลงานของนักวาดชื่อดังจอร์จแปดริ้วนั่นเองครับ ภายในก็จะบรรจุการ์ด พี อาร์ สิบเก้า แบบ แบบละ หนึ่ง ใบนะครับ เป็น clan แอนิเมชันสามารถนำไปเล่นร่วมกับโคนันและแบงค์ดรีมได้ แผ่นรองเล่น playmat ลายพิเศษเฉพาะงานฉลอง สิบ ปี รวมภาพพระเอกของแต่ละยุคสมัยการ์ด Vanguard ครับ Blaster Blade Card Collection อัลบั้มรวมการ์ด Parallel Blaster Blade ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ อ่าและที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในของที่จะอยู่ภายในงานนะครับ อันนี้จะเป็นของที่ระลึก ส่วนอันนี้จะเป็นสินค้าพิเศษที่จำหน่ายภายในงานนะครับ อ่า ของที่ระลึกเราก็จะได้เป็นพวงกุญแจแบบนี้ นี่แบบ นูนๆเป็นมิติเลยนะครับ อ่า เป็นพวงกุญแจเป็นยางๆนะครับ เป็นโลโก้ฉลองครบรอบ สิบ ปี Cardfight Vanguard นะครับ นี่ สวยงามน่าสะสมครับ อ่า แล้วก็สินค้าที่จำหน่ายภายในงานนะครับ จะเป็นกล่องใส่การ์ดนี่เอง อ่ะ มาแกะดูสิ นี่ เป็นกล่องใส่การ์ดแบบอย่างดี เนื้อดีเลยนะครับ อ่ะเปิดอ๋อเปิดออกมามีโลโก้ฉลองครบรอบสิบปีด้วยครับ นี่ข้างในอย่างสวยเลย นี่วัสดุดีนะครับ อ่ะตรงนี้ก็ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับทำเป็นตัวล็อกเสียบปุ๊บมันก็จะล็อกแบบนี้ ก็จะเป็นลายของ Majesty Lord Blaster นะครับสุดยอด สวยๆเลย ก็สำหรับงานนี้นะครับจะนัดเปิดสนามพร้อมกัน สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านจะได้รับกล่องใส่การ์ดลายพิเศษการ์ดโปรโมปั๊มทองและพวงกุญแจสุด Exclusive ณ Island Hall ชั้น สาม ศูนย์การค้า Fashion Island นะครับ ติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่ Facebook Fanpage ไทย Vanguard ครับและไทย Buddyfight Fighter ทุกคนห้ามพลาดล่ะ สำหรับแฟนๆการ์ด Vanguard ก็ห้ามพลาดกันครับท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทาง Dex และ Kid and Kids นะครับที่ส่งของที่ระลึกมาให้นะครับขอบคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ